สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาบ้านคนอื่นนะคะ บ้านตัวเองมีไม่กินนะ มากินบ้านคนอื่นนะคะ วันนี้ตำข้าวโพด รวมมิตร มีกุ้ง มีหมึกนะคะ มาโซยกันเลยนะจ๊ะ มาโซยกันเลย มาหาใครว่างมาโซยส้มตำ ตำข้าวโพด อันดับแรกนะคะ ต้องประเดิม กุ้ง สุดยอด รสจัดจ้านนะคะ ขนมเส้น มื้อนี้เด้ มื้อนี้มาอยู่บ้านคนอื่นเด้อ อันนี้มุมหน้าบ้านคนอื่นเด้อ มากินกัน ภาษาอีสานวันละคำนะคะ มันไม่เห็นข้าวโพด มันมิด ขนมเส้นมันมิด มะเขือเทศ กินไป วันนี้มาส่งเซรามูนนะคะ หวานแหวว แซ่บอีหลี รสจัดจ้านเด้ มันเผ็ดเด้ บ่แม่นกินส่งจะบ่เผ็ด แต่ว่ามันเผ็ดเด้ จะมาคักแท้ น้ำลายไหลบ่ กินไม่เผื่อชาวบ้านเลยนะ บอกเลย ข้าวโพด คักหลาย นี่นะคะ sakanacollagen นะคะ ทานก่อนนอนนะคะ 1 ซอฟต์เจลทุกวันนะคะ ทำให้ผิวเปล่งปลั่งนะคะ สิวกระฝ้าจางลง ช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่อ เอ็นข้อต่อด้วยนะคะ สนับสนุนให้ทานนะคะ สุดยอด ขนมเส้น แซ่บอีหลี เบิ่ง ปลาหมึก กินผักด้วยนะ ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคนผัก ได้วิตามิน จิ้มน้ำเข้าไป ซับซ่า ตอนแรกสั่งส้มตำ ได้แบบนี้มา ตำข้าวโพดมา งง แซ่บมาก ผัก จิ้มเข้าไป มันเป็น รู้เด้อ เส้นมันสั้นไป ถ้ายาวนะบอกเลย สูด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 เลย แซ่บอีหลี ผักสดๆ จบๆ ไปแล้วนะคะ